ชาวบ้านแห่ทำบุญขอโชคขอลาภไอ้ไข่วันเข้าพรรษา เห็นเลขชัดค่อยๆโผล่มา สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เมื่อวานเป็นวันอาสาฬหบูชานะคะ วันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะคะ ชาวบ้านแห่ขอโชคขอลาภแห่ทำบุญที่วัดนะคะ ถึงสถานการณ์ปีนี้จะไม่คึกคัก แต่ชาวบ้านก็ยังคงไปเดินทางไปทำบุญที่วัดกันอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะวันนี้นะคะ เป็นวันเข้าพรรษานะคะ ไปกันเลยค่ะที่วัดเทพนิมิตสว่างธรรมนะคะ ชาวบ้านเดินทางไปทำบุญที่วัดนะคะ ซึ่งอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่หกทับหกศูนย์ ตำบลหนองปริง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ชาวบ้านนะคะ ได้เดินทางไปทำบุญวันเข้าพรรษานะคะ แล้วก็ได้มาทำความสะอาดศาลาไอ้ไข่หรือศาลไอ้ไข่นะคะ ที่วัดเทพนิมิตสว่างธรรมนะคะ พร้อมทั้งนำเครื่องเส้นไหว้ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานน้ำแดงมาถวายให้กับไอ้ไข่เด็กวัดเทพนิมิตสว่างธรรมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เมื่อมาแล้วก็ต้องมาขอโชคด้วยนะคะนำสิ่งของมาถวายแล้วก็มาขอโชคด้วยการจุดธูปนะคะ ขอโชคจากไอ้ไข่นะคะ นี่เลยนะคะ เลขค่อยๆโผล่มานะคะ นี่เลยนะคะ บางคนเห็นแค่สองตัวนะคะ คือเก้าหนึ่งนะคะ แต่ว่าตัวที่สามมันจางๆนะคะ บางคนมองเห็นเป็นเก้าหนึ่งสามนะคะ นี่เลยนะคะ ค่อยๆโผล่มานะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกคนเชื่อว่าวันเข้าพรรษาไอ้ไข่จะให้โชคนะคะ ทำบุญลุ้นเฮงนะคะ สวัสดีค่ะ